ที่เห็นวีแวบแวบนี่ก็คือกำลังดังไฟ ก่อไฟต้มหน่อไม้กระทะใหญ่ๆเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขออนุญาตอ่าก่อกองไฟเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นปัจจัยหลักในการต้มหน่อไม้ให้สุก การก่อไฟของเราก็อยู่ในความดูแลควบคุมให้มีความปลอดภัยสูงสุดเลยล่ะจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งหน่อไม้ที่สร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำกับเกษตรกรชาวสวนของเราผู้เพิ่นมีความขยันค่ะ หน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วเราก็จะนำมาปอกเปลือก ให้สวยงามให้แลดูอ่าน่ารับประทานเนาะค่ะ เพราะว่าเราจะนำไปขายตลาดนัด ซึ่งก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าเนาะค่ะ หน่อไม้ที่ปอกแล้วก็แช่น้ำ น้ำเปล่าเราไว้นี่ล่ะค่ะ เพื่อคงความสด ความสวยงามของหน่อไม้จ้า หน่อไม้ที่เราเห็นนี่เพิ่นก็เอิ้นว่าหน่อไม้เลี้ยงเนาะค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็สิเอิ้นว่าหน่อฮวก หน่อไม้รวก หน่อไม้ลวกหรือหน่อไม้เลี้ยงนี่เพิ่นสิปลูกตลอดปีเลยเดะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ใช้น้ำอ่าเป็นน้ำคลองที่ทางหลวงเพิ่นอ่าช่วยชาวเกษตรกรอ่าขุดคูคลองน้ำเข้ามาตามไร่ตามนาของพี่น้องเกษตรกรบ้านเราจ้า หน่อไม้ก็ต้องการน้ำคือกันล่ะพี่น้อง จั่งสิมีหน่อออกตลอดปี ซึ่งก็ทางหลวงเพิ่นก็ได้ผันน้ำมาให้พี่ให้น้องชาวสวนเรานี่ล่ะค่ะ นอกจากจะปลูกหน่อไม้แล้วเราก็จะมีข่า มีตะไคร้เนาะค่ะ ที่เห็นก็คุณแม่เพิ่นก็ละกำลัง อั่น ปอกข่าเอาส่วนที่บ่งามออกเนาะค่ะ กำลังสิเรียบเรียงข่าสวยสวยงามงามมัดเป็นกำไปขายตลาดนัดคือกันจ้า เพื่อเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดพี่น้องเกษตรกรคนขยันของเราก็ปลูกไผ่ ปลูกหน่อไม้ ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ กล้วย ผักต่างต่างเนาะค่ะ นี่ก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วก็เตรียมบรรจุใส่ถุงส่งลูกค้า ซึ่งเพิ่นก็มารับถึงที่เลยก็มีพี่น้อง เป็นหน่อไม้ที่สดใหม่อ่อนดีดี ใช้ไปแกงไปผัดก็แซ่บ และอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่นก็แถมใบยะนางหรือน้ำยะนางไปให้พี่ให้น้องนำเนาะค่ะ เพิ่นก็จะเก็บใบยะนางมาปั่น แล้วก็เอาน้ำยะนางบรรจุใส่ถุงแถมไปกับหน่อไม้ที่ลูกค้ามาซื้อของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ เปลือกหน่อไม้ที่ปอกออกมาแล้วก็บ่ได้สูญเปล่าเดะพี่น้อง เพิ่นก็จะไปเทไว้นำกอไผ่แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์มาโรยทีหลังเพื่อเป็นการย่อยสลายของ อ่า เปลือกหน่อไม้ให้เป็นปุ๋ยบำรุงกอไผ่ของเพิ่นอีกต่อไปจ้า ชีวิตเกษตรกรอยู่แบบพอเพียงแบบนี้ก็มีความสุขความสงบดีเด้อพี่น้อง เป็นบรรยากาศบ้านบ้านเราที่มีความร่มรื่นอยู่แบบพอเพียงอีหลีค่ะ